สะเทือนวงการสีกากี มือปืนค่าหัว 500,000 อู๊ดแสนคำฆ่ารองผู้การ ตำรวจทั้งประเทศตามล่า 18 ปี ยังจับอู๊ดแสนคำไม่ได้ อู๊ดแสนคำหรือนายมนตรีแสนคำคือมือปืนตัวจริงเสียงจริงจากเชียงใหม่ ที่จู่ๆก็กลายเป็นฝันร้ายของตำรวจไทยทั้งระบบในปี 2550 เขาไม่ได้ยิงคนธรรมดาแต่ลั่นไกสังหารรองผู้บังคับบัญชากองบังคับการตำรวจนครบาล 9 กลางถนน พร้อมลูกน้องอีกหนึ่งราย เรื่องมันเริ่มต้นในคืนวันที่ 22 พฤษภาคม 2550 เวลาราว 4 ทุ่มกว่า บรรยากาศเงียบสงบในซอยเอกชัย 69 ก็ถูกถล่มด้วยเสียงปืนรัวนับจำนวนไม่ได้ จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งพันตำรวจเอกประพลแกนโกศลรองผู้การกำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนและญาติ หลังจากกินข้าวเสร็จนายตำรวจทั้งสามก็เดินออกไปจะกลับบ้าน ทันใดนั้นเองอู๊ดแสนคำโผล่มาจากเงามืดพร้อมอาวุธครบมือ รัวกระสุนถล่มรถตราโล่แบบไม่ลังเล เป้าหมายของเขาคือพันตำรวจเอกประพลที่พยายามหนีตายแต่ไม่รอด โดนจ่อยิงซ้ำจนดับกลางถนน ส่วนลูกน้องอีกคนนายดาบตำรวจบรรจงก็หนีไม่พ้นโดนยิงเสียชีวิตเช่นกัน ยังไม่หมดอู๊ดยังหันปืนไปยิงใส่เจ้าของร้านนายสุชาตินุตาดี และภรรยาสิริพรที่อยู่แถวนั้นทำให้นางสิริพรเสียชีวิตและนายสุชาติบาดเจ็บ แล้วทำไมอู๊ดถึงต้องฆ่า จุดชนวนของเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากเรื่องชู้สาวที่แม่งซับซ้อนฉิบหาย อู๊ดเคยเป็นผัวของนางนิตยา ซึ่งต่อมากลายเป็นคนสนิทของพันตำรวจเอกประพลเหมือนจะจีบกันอยู่ แม้จะเลิกกันแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเพื่อลูก อู๊ดเองก็ยังหึงอยู่ในใจเก็บกดมานานจนระเบิดวันนั้น เขาเคยทะเลาะกับพันตำรวจเอกประพลถึงขั้นมีขู่กันไว้ก่อนหน้า อีกทั้งพันตำรวจเอกประพลไม่ได้เป็นแค่คนรักใหม่ของเมียเก่าอู๊ดแต่ยังเป็นตำรวจมือปราบที่มีศัตรูจากหลายคดี หลังยิงเสร็จอู๊ดหายตัวไป เขาใช้รถ BMW ขับหนีออกจากที่เกิดเหตุ ไปทิ้งรถแถวสมุทรสาครแล้วหายเข้ากลีบเมฆแบบไร้ร่องรอย ตำรวจล่ากันแบบเอาเป็นเอาตายใช้ทุกกำลังแต่จับไม่ได้สักที อู๊ดไม่ได้เป็นแค่คนบ้าคลั่ง แต่มีทักษะเอาตัวรอดในป่ามีความชำนาญการใช้อาวุธและยิงไม่พลาดแม้แต่นัดเดียว เรียกได้ว่านี่คือมือปืนสาย professional ที่ใครๆก็อยากจับแต่ไม่มีใครแตะได้แม้แต่เงา เวลาก็ผ่านไปเกือบ 18 ปี นายมนตรีหรืออู๊ดแสนคำยังลอยนวล ไม่มีใครจับได้ ทั้งที่มีค่าหัวสูงถึง 500,000 บาท กลายเป็นหนึ่งในคดีล่าฆาตกรในตำนานของตำรวจไทยที่ยังคาใจคนทั้งประเทศ ว่ามันหายหัวไปไหนวะ เพื่อนๆสามารถชมคลิปฉบับเต็มได้ทางช่อง YouTube ปุ๊ระเบิดขวด ขอบพระคุณมากค่ะ